กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำนุ่นนะคะ ที่ซื้อของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้บลิงด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park แล้วนะคะ ยังคงมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย รับรองเลยค่ะว่าสนุกแน่นอน แต่ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น ถ้าอยากทราบรายละเอียดไปชมกันเลยค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้รักสามัคคีเพื่อเป็นของขวัญแด่พ่อนะครับ
การเกิดขึ้นของห้องสมุดมีชีวิต ก็เพื่อที่จะปฏิรูปการเรียนรู้ของสังคมไทย ให้ประชาชนทั่วประเทศไทย มีอุปนิสัยรักการอ่านมากขึ้น สำนักงานอุทยานการเรียนรู้ หรือที่เรารู้จักกันอย่างดี ในชื่อของ TK Park ได้ทำหน้าที่นี้อย่างเข้มแข็ง เพื่อการเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝัง ส่งเสริม ให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้ในบรรยากาศการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และทันสมัย เพื่อดึงดูดให้ประชาชนรักการอ่าน และการเรียนรู้ผ่านหนังสือ ดนตรี สื่อมัลติมีเดีย และกิจกรรมสร้างสรรค์ TK Park จึงจัดเป็นมุมต่างๆ เพื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และตอบสนองได้กับผู้คนทุกๆ กลุ่ม ดังเช่นห้องสมุดดนตรี ที่เป็นคลังความรู้ด้านดนตรีทุกประเภท จากทุกมุมโลกที่ถูกรวบรวมมา ให้ศึกษากันอย่างรอบด้าน ทั้งหนังสือและสื่อมัลติมีเดียทุกประเภท
ครับสำหรับห้องสมุดดนตรีนะครับผมเราก็มีกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับผู้ที่รักในเสียงดนตรีนะครับผมก็จะมีทั้ง เรียน เล่นแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะฟังนะครับผมซึ่งกิจกรรมของเราก็มีทั้งการแสดงดนตรี กิจกรรมเวิร์กช็อปดนตรีแล้วก็กิจกรรมเสวนาดนตรีตลอดทั้งปีนะครับผมปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อยู่ครับใครสนใจเนี่ยขอเชิญมาร่วมกิจกรรมดนตรีดีๆกับ TK Park ได้ครับ
ห้องสมุดเด็กที่จัดให้เด็กๆเรียนรู้อย่างเต็มที่ ทั้งที่นั่ง ที่นอน และที่ปีนป่าย เพื่อให้พวกเขาได้สนุกสนาน และได้เรียนรู้ควบคู่กันไป พร้อมทั้งกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้น เพื่อเสริมสร้างจินตนาการของพวกเขาให้เกิดขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด
สำหรับในห้องนี้นะคะก็จะมีโซนต่างๆ ไว้ให้สำหรับน้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆ มาเที่ยวห้องสมุดเด็กได้นะคะ โดยมีโซนต่างๆ เช่นรังผึ้งหรือบ้านต้นไม้ และสนุกกับการอ่านหนังสือไปด้วยนะคะ
นอกจากกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในทุกมุมต่างๆ เพื่อใช้เป็นเวที หรือจุดเริ่มต้นที่จะจุดประกายให้เราเยาวชนของชาติ ได้พัฒนาต่อไปแล้ว ยังจะมีเวิร์กช็อป การฝึกอบรม ให้ความรู้แก่เยาวชน และประชาชนทั่วไปในด้านต่างๆ เพื่อเกิดการเรียนรู้อย่างรอบด้านอีกด้วย
ห้องสมุดไอทีและกิจกรรมการเรียนรู้สื่อมัลติมีเดียของ TK Park นะครับ ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ เรามีกิจกรรมเกมที่หลากหลาย การอบรมการเสวนาให้ความรู้การใช้สื่อเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและปลอดภัยสำหรับปีต่อไปนะครับ ทาง TK Park ก็ยินดีนำเสนอทางด้านเกมการเรียนรู้ ผ่านสื่อมัลติมีเดีย พร้อมการอบรมด้านไอทีซึ่งเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ยังไงรอดูกิจกรรมดีๆของ TK Park ในปีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
คงเหมือนกับคำจำกัดความของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่ว่า หนังสือดนตรี กิจกรรม มัลติมีเดีย เท่ากับจินตนาการไม่รู้จบ
อย่าลืมนะคะยังมีกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์อีกมากมายรอทุกคนอยู่ค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ Happy More Year ค่ะ
และข่าวดีสำหรับเยาวชนที่ฝันอยากจะทำรายการโทรทัศน์ อุทยานการเรียนรู้ TK Park เปิดรับสมัครเยาวชน ร่วมสร้างสรรค์รายการ TK Teen ในโครงการ Teens ที วี by Teens โดยสามารถส่งประวัติส่วนตัวพร้อมเบอร์ติดต่อเข้ามาที่ ที เค ทีน แอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รีบสมัครด่วน รับจำนวนจำกัดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิ่งดีๆที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้เพื่อนๆกันในวันนี้ แต่ว่าความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรายังคงมีกิจกรรมมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น นี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ หรือจะคลิกเข้ามาดูในเว็บไซต์เราก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วโบลิ่งต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
In deeper lines of deeper sleep, into the junior light.